Beatbox
โอ้ย
อ่ะทำดิ
ปิวปิวแป้วปิวปิวแป้ว
แต่ที่นี่
ชอบ
โอ้
อย่างโฟกูได้ dance on the floor เลยเฮ้ย
What the fuck
เฮียกูนึกถึงซิริ beatbox เลย
อ๋อเออว่ะสาวดูเอล
มันน่าจะระวังแฟนนะเพื่อน
ได้เลย
โอ้ยแสบตา
โอ้ยโคตรแสบอะไรอะเล่นอะไรกัน
ยัง
อยากยิงอ่ะ
โอ้ย
เคไม่ต้องยิงละ
ตึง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 
เฮ้ยหลัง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 ตายแล้วหลังตายแล้ว ลิงดันลิงดัน
โอ้ข้างบนข้างบนข้างบน
สองสามตอนไปช่วย MaX ไปบีไปบีไปบี
ไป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 เอาเลย
เดี๋ยวแปดให้นะคะ
สมองนี้ด้วยสมองนี้ด้วย
เดี๋ยว smoke
จุดเนี้ยถ้าตรง
เซฟปิดตรงไหนเดี๋ยว smoke ให้เออโอเครู้เรื่องได้ฮะได้ฮะไปไปไป อุ้ยหูขาวจั๊ว
อะไรไปสี่เรียบร้อย
เอ้า
ตากู ขอแฟดหน่อยขอแฟดหน่อยสกายแฟดให้หน่อย
อยากใบสี่ก็บอกมาวิ่งเข้าไปเลย
โอเวอร์บายสี่
มาอย่างโหด
เขาเรียกแฟดสวยไงได้สี่เลย
ปาดแกมี
ตองสนใจ
อ๋อ แปลกๆนะ
Even fight? That's fun.
โห โห
โอ้
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ผีหลอกวิญญาณหลอน สวย
ไอ้เซมมึงทำได้ยังไงอ่ะ
มีคนโดนผีหลอก
เฮีย
ผีหลอกตา
ดีหรอ
ระวังระวังเจอนะน่าจะมีตัวดัก
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
ออฟตอนนี้
เซมมีคมกิฟ มันไม่น่ามันน่าจะ safe แหละมั้ง
ปิงก็ไม่เร็วนะ
เชมเบอร์เซฟมันติดทำไม
เออว่ะ
ปิงก็เจ๋งนะ
ไม่ ulti มันเก็บไปใช้ตาหน้าได้ไอ้ตาหน้า
นี่
เจอครบป่ะเจอครบป่ะ
drop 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 มา
แป๊บนึงแป๊บนึง
One enemy remaining.
แม่งจริง
อุ้ยอะไรวะน่ะ
เฮีย แหะมีน้องอีกตัวนะ
ตัวแม่ไม่โดน
แม็กไฟเบรกตรงนี้
มันจะถึงเปล่าวะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ๆไม่รับอะไรอ่ะ
crazy mode
พี่หล่อจังวะ
โคตรเบอร์
ช็อตแล้วช็อต
พี่แล้วอะไรครับเนี่ยสอนผมได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
สแปมสแปม
เย้
โอ้ย
โคตรงงอ่ะ โคตรงง What the fuck โอ้โหลง
มาเข้าบี
บีป่ะบีป่ะสมองสมองนะ
มาเลย
เอ้ยคม
ผมเฮียยังยิงสุ่มสโมกอยู่เลยเนี่ย
เกมทิปเหนือกว่าตาทิปอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ
Spike down C.
มาครับเดี๋ยวฮิวให้แป๊บนึงไอ้เฮ้ย
เก็บอารุปดีกว่า
พอคุณรู้อยู่สิ
โอ้ยคุณรู้ว่าอยู่สิแต่มันยังไม่ตายอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรบ้านล้างแค้นเองล้างแค้นล้างแค้นเออนั่นแหละล้างแค้น
โอ้โห
แน่นอนตรงนี้
เอาแล้วมึงจะเปิดสโมกทำไมล่ะ
ใช่ถูกต้องครับจีเจ
เว้มเท่
สโมไหมไม่ต้องเอา
ไม่
ลูกแอดมีไลอัพโคตร
แอดมี
เดินแรงได้ไง
ลงไหนวะน่ะ
ลงบ่อเกิด
ลงบ่อเกิดเลย
มึงรอดจากแถบแชมเบอร์มึงฮาว
อุ้ย
นี่มาแล้ว
อุ้ย
Player standing.
เดือดเวอร์อุ้ยอุ้ย pro player pro player อุ้ยโอ้ยมัน Vandal มัน Vandal
ทำอะไรอ่ะกูเห็นอ่ะ
ไอตัวก็แค่อยากกลับบ้านเกิด
ที่จะปีนขึ้นอ่ะ
ไอตัวแค่อยากปีนขึ้นกลับบ้านเกิด
ดิ้งดิ้งดิ้ง
ไม่เจอไม่เจอโดนสโมอง
พี่
ไปบนเองไปบนเองอุ้ยป้อมบนป้อมบนป้อมบนโดนตี
Spike planted.
พูดเป็น RV เลย
มันอยู่ข้างบนอ่ะเอ้าแล้วแม่งก็ลงไปแล้ว
ทีสองทีสอง
อุ้ยฝั่งตูไม่เห็นอะไร
ถ้ามึง drop ลงไปอ่ะ
ไม่ทันละหายไปแล้ว
เจอคน
ถ้ามึงลงไปก็ตาย
ฟูบายฟูบาย
ฟูเหรอได้ได้นอนเรียกสติ
มันจะมีอยู่องค์หนึ่งอ่ะที่แม่งไม่ฟูไปเหมือนเพื่อนอ่ะ
มันจะมีคนหนึ่งที่ไม่ฟูบายเหมือนเพื่อนสักคนแถวนี้นี่แหละ
แล้วแฟดกูพลิกรอแป๊บนึง
เดี๋ยวสรุปใครพีคสรุปใครพีคส่งให้
ไอ้สัตว์เอ้ย
วอลขึ้นดีกว่า
บ้านบอกพีคทำไมพันไปพันไปก่อน
ไอ้เหี้ยแฟดกูเป็นกูนี่แหละไอ้สัตว์
ลูกใหม่
เดี๋ยวดูบ้านครับเดี๋ยวดูบ้านเลยบ้านเขา
โอ้โห
On the money.
เฮ้ยคมจังวะ
เดี๋ยวทำไมอยู่นี่
ไม่เอาไปเกณฑ์แล้วไปเกณฑ์
One enemy remaining.
อยู่ในไซส์อยู่ไซส์
ใช่เหรอ
อาการ
ใส่ต้นไม้
ไม่ใส่ก็ต้นไม้ใช่
เอ้า
มีฮาอยู่
โอเคสงสัย
โอ้
ไม่น่ารีบไม่เป็นไร
พันเอาเชอรี่มาดิ
ไอ้บ้าตื่น
โห อันนี้คือ how to ปลุก how to ปลุกตัวเองมาตรง เอาวอลไวเปอร์ไปก่อน
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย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  สวย ใช้ปืนอะไรอ่ะมีปืนดีๆปะ
มี
มี
ช่วยกูด้วย
โอ้ฝาทุ่ม
โอ้ยเหี้ยฮาร์เบอร์7 7
ปืนฝาท่วมน่าใช้มาก
ฮาร์เบอร์78
ตรงไหนตรงไหน
อยู่ใน site ฮาร์เบอร์
ใช่
50 50
ฮาร์เบอร์น่าจะ low เลยอะ
เปิดตัวรอได้รอได้
One enemy remaining.
low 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 ถ่าย low
ฮาร์เบอร์ low ครับฮาร์เบอร์ low
รอยังไงมันก็ต้องออกยังไงมันก็ต้องออก
มันต้องรีพีกันแล้ว
เรียบร้อย สุดยอด
เอ้ยโย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เราแฟดแล้วพี่พีคเลยนะน้องเก็บป่ะเก็บป่ะ
อย่างนี้ต้องจัดโชว์แล้ว
คือเราออกปั๊บ
รอดูรอดู
1 2 3ไป
สี่ปะเราหนึ่งเฮ้ยสี่เดินมา3ตัวได้
เนี่ย set up สวยจังเลยกู
ไฟเบรกไฟเบรก
มาแล้ว
อุ้ย
พี่ไม่รอเลย
ไม่มีใครเห็น
เล่นเพลงไงกู
อุ้ยมึงยิงอะไรวะน่ะมึงยิงอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเซฟ ซ้ายซ้าย
ยัง
มาโดดลงมาโดดลง
รอมันเดินมาตรงนี้นะ ถ้ามันบ้าจี้พอ เออแล้วมันก็บ้าจี้จริงด้วย
ไอ้เหี้ย ยังน่ารักจังวะ
NT
ขอโทษ my bad my bad
ได้ทอยได้ทอยชิวชิว we got it we got it
ไม่น่าเลยกูตรง
My smokes can block the enemy's line of sight. Once they're blind,
ใช้ปืนหน่อยชดใช้กรรมกันหน่อย
คือดีคนนี้ เดี๋ยววะ
Spike down A.
ไอ้เหี้ยกูค้างเว้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยตูไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย
โลกวะโอเค
ไอ้บาสแดนหลอกไอ้แดนหลอก
เดี๋ยวคุ้มเลยนี่
โอ้ อุ้ยเกือบไม่ได้เล่นแล้วไงเกือบไม่ได้เล่นละ
แล้วกู peek B นะ peek B นะเจอกันวัยรุ่น ถ้ากูตาย
ก็ตาย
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 เออก็ตาย
เกิดว่าฉันตาย
มันดันแล้วมันดันแล้ว
ถ้ากูตาย
เข้ามาได้ตัวหนึ่งมันเข้ามาได้ตัวหนึ่ง เฮ้ย
เลยนะมีเลย
เฮ้ยแล้วมึงทำอะไรเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรฮัลโหล
นี่เคปก่อนละหนึ่ง
คมจังวะ
Down A.
อย่าดูตีเยอะเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาแล้ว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 
ช่วยด้วย
เอา เกิดอะไรขึ้น
แม่งโหไอ้
มิด
7 8
กูรู้เลยไม่ได้โผล่หลังกู
นี่ไง
We got it we got it
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ยนิกกี้
Planted.
I saw something.